เวลา 15:52 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2563 โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออก และทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระบรมสารีริกธาตุณองค์พระปฐมเจดีย์ทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนาทรงพระสุรายทรงเจิมระฆังสามใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชนิดเอกชนิดราชวรมหาวิหารภายในวัดมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดและมีพระปฐมเจดีย์ปูชนียสถานเก่าแก่และสำคัญของประเทศไทย ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเป็นที่เคารพสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ในทุกปีทางวัดจะจัดงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 ปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2563 ภายหลังพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่เป็นจำนวนมากด้วย